สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็นำมาให้ชมกันนะครับ สาริกานกขุมเรียกทรัพย์รุ่นพิเศษนะครับ มหามงคลโชคลาภ วัดบ้านใหม่ศรีสุข ตำบลหนองกาก อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูป สาริกาคู่กันนะครับ สาริกานกขุมเรียกทรัพย์ครับ นำมาให้เพื่อนๆได้ชม ใครมีความรู้ก็ อธิบายให้ด้วยนะครับ มือใหม่หัด มือใหม่หัดส่องนะครับ นี่นะครับ นกขุมเรียกทรัพย์อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปนกขุมนะครับ นี่นะครับ วัดใหม่ศรีสุขนะครับอำเภอด่านขุนทด นี่นะครับ สวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นกขุมเรียกทรัพย์ รุ่นพิเศษ มหามงคลโชคลาภนะครับ วัดใหม่ศรีสุข นี่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา สวยๆมาให้ชมกันนะครับ วันนี้มือใหม่หัดส่องก็ ลาไปก่อนนะครับ